สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้มันคือเกาลัดอีสานค่ะ <laughs> นับไปเห็นอยู่ในเฟซค่ะ อยู่ในอันอยู่ในเพจ อันก็เคยกินอยู่แต่ว่าบ่เคยกินแต่ว่าบ่เคยเฮ็ดเองค่ะ วันนี้ก็เลยสั่งมา ก็เลยมาแกะซิมเบิ่งอุ๊ยมันดิบอยู่ ก็เลยแชตไปถามเขาว่าเฮ็ดจั่งใดเขาบอกว่าให้คั่วใส่เกลือพะนะ ประมาณสิบถึงสิบห้านาทีว่าซั่นว่า ก็เลยต้องมาคั่วเองเนี่ยค่ะ บ้านเฮาเอิ้น อันบ้านเฮาเอิ้นอิหยังผู้ใดรู้แหน่เนี่ยบ้านเฮาเอิ้นอิหยังนับบ่รู้ชื่อเด้อค่ะก็เอิ้นเกาลัดอีสานนำเขาแต่ว่าแบบบ้านเฮาเอิ้นอิหยังนับก็บ่รู้แต่ว่าเคยกินน่ะถามว่าเคยกินบ่เคยกินค่ะ เคยกินแบบที่ว่าเขาเฮ็ดสำเร็จรูปแล้วอย่างเงี้ย อันนี้พอเขาเอามาส่งนับก็เลยทุบแกะ แกะทุบเบิ่งกินเอ้ามันยังสดๆอยู่ตัวนี้ก็เลยโทรไปถามก็เลยแชตไปถามเขาเขาบอกว่าให้คั่วใส่เกลือหรือต้มนะพี่ว่าซั่นว่า ต้องมาลงมือเฮ็ดเองค่ะ <laughs> เบิ่งสิเป็นแนวใด เขาว่าพี่ก็คนๆคั่วๆไปเหมือนเกาลัดนี่แหละพี่ว่าซั่นว่าเบิ่งนับจะได้กินบ่เดี๋ยว นี่ค่ะโลนึงค่ะเนี่ย โลละร้อย โลละร้อยค่าส่งห้าสิบบาทเป็นร้อยห้าสิบค่ะอันนี้โลนึงได้หลายอยู่ค่ะมันมันก็สิเบานะคะเนาะสิบ่หนัก แต่ว่าขั่วใส่เกลือนะก็เอาเกลือใส่อยู่ เดี๋ยว ไฟคือส่งเบาใส่จะบอกว่าแก๊สหมดเด้อ เอาเฮีย เฮียเป็นสิบหน่วยแล้วแต่ขัวหน้าขัวหลังอยู่เนี่ย เดี๋ยว เอาสากมา ลองซิมมันก่อนว่าได้ยัง อุ้ย ห่วยคือเป็นจังซี่สิได้กินบ่ล่ะอ้าว นี่ค่ะเม็ดเม็ดมันสิเป็นจังซี่เอ้า ใช่ล่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นป่ะค่ะเป็นขาวๆจังซี่เดี๋ยวนับซิมก่อนว่ามันสุกหรือยังมันกินได้ยังแต่มันก็โอ้ยร้อนๆแล้ว มันก็มันๆคือเกาลัดนี่แหละค่ะ แต่ว่าเอาอีกจักหน่อยก่อนเบิ่งทรงคือสิบ่ทันได้สุกปานใดหรอก ทรงใดเนาะนี่เนาะ <laughs> โอ้ยเฮีย พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาเกลือใส่อีกจักหน่อยก็สั่น ตอนแรกถามว่า อัน ขัวใส่กระทะใส่น้ำมันน้ำบ่ <laughs> ย่านมันย่านมันติดกระทะเนาะบ่เคยเห็น อันนี้เว้าสัตย์จริงเด้อค่ะก็บ่รู้คือกันน่ะค่ะว่าอาจจะใส่น้ำมันน้อยๆกันบ่ติดกระทะอิหยังจั่งซั้นบ่บ่รู้กันก็เลยถาม เขาเลยบอกว่าบ่ต้องใส่พี่ ใส่ใส่ขั่วเกลือเอาพะนั้นว่า โอ้ยเนาะสิได้กินแซ่บบ่เนาะ ช่วงนี้ก็ บ่ค่อยว่างพี่น้องเอ้ย ยุ่งยากหลายอย่างคลิปอาหารอิหยังก็ ก็กินอยู่ค่ะกินข้าวกินอาหารแต่ว่าก็ บ่ค่อยได้ลงบ่ค่อยได้อิหยังเนาะค่ะเนาะ ยุ่งยุ่งหลายอย่างค่ะ เดี๋ยวนับสิทุบอีกจักรอบก่อนว่ามันสิเป็นจั่งใด มันตรงนี้ล่ะ <laughs> อุ้ย โอ้เป็นสิได้กินแซ่บคือจัง คิดบ่เนาะ อุ้ย อุ้ย หน่วยนี่เนื้องามค่ะคือเกาลัดนี่แหละค่ะ เนื้องามอุ้ยฮ้อนซิมก่อนซิมก่อนสุกไป อืม เอาใกล้ได้แล้วค่ะออกมันๆเนาะค่ะเนาะ ใกล้ได้แล้วอีกจักน้อยก่อนอีกจักน้อยก่อน จะขั่วถึกหรือขั่วบ่ถึกเขาว่าให้ขั่วก็ขั่ว คันซั้นก็เดี๋ยว คือสิได้ขั่วต่ออีกโดนอยู่เนาะค่ะเนาะคันซั้นก็ พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ <laughs> น่าสิได้เลยล่ะค่ะเดี๋ยวไปกิน อันเกาลัดอีสานต่อกันค่ะ <laughs> พ้อกันคลิปหน้านะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจคือเก่านะคะเนาะสวัสดีค่ะ